สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธที่ 3 กรกฎาคม 2567 ค่ะ วันนี้วันที่ 3 ของครึ่งปีหลังแล้วนะคะ สุขสันต์วันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันที่ 3 กรกฎาคมของทุกปีด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้มีความสุขกายสุขใจนะคะ คิดหวังสิ่งใดอยากที่จะประสบความสำเร็จเรื่องอะไร ก็ขอให้ได้อย่างที่หวังนะคะ แต่ขอให้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมสมควร ถูกที่ถูกเวลานะคะ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนก็พอนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ให้ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่ามีกรมอุตุเขาเตือนมาเนาะว่า บางพื้นที่บางจังหวัดเนี่ยจะมีฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลันอะไรประมาณแบบนี้ถ้า เตรียมการป้องกันอะไรไว้ได้ก่อนก็ให้ป้องกันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วย เวลา ฝนตกหนักนะคะ ใช้รถใช้ถนนก็ให้เพิ่มความระมัดระวังขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ โอเค เรามาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นกันค่ะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะ คนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ ว่าวันนี้เขามีอะไรจะบอกคุณนะ ไม่กล้าถามเขาตรงๆ เราก็จะมาถามผ่านไพ่นะคะ แต่ว่ามันเป็นพลังงานรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใคร ไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดหรือราศีเกิดนะคะ ถ้าอ่านออกมาไม่ตรงใจไม่ถูกใจมันไม่ตรงกับเรื่องราวของคุณนะคะ ก็ไม่ต้องเก็บไปซีเรียสนะ รับไปแต่ข้อความดีๆนะคะ มาดูกันวันนี้เขาจะบอกคุณว่าอะไร เขาบอกว่าเขาฝันถึงคุณอะฝันถึงบ่อยมาก บางทีก็ดูเหมือนมันจะเยอะไปนะคะ เขาคิดถึงคุณนะ คุณคิดถึงเขาบ้างไหม คุณต้องการอะไรจากเขานะคะ เขาขอเวลาหน่อยนะตอนนี้ แต่ให้เขามีคุณได้ไหม เขาอยากมีคุณนะคะไปเซ็กส์ก็มา คิดลามกนะคะ เขาแค่ต้องการคุณตลอดเวลาแค่นั้นเองอุ้ยไม่ใช่มีเซ็กตลอดเวลานะ อย่างนั้นก็ไม่ไหวนะคะ ใช่ คำตอบว่าใช่นี่คืออะไรคะ เขาสูญเสียทุกอย่างไปแล้วจริงๆหรอ เขาจะมอมคุณใครที่ยังไม่พร้อมก็ระวังตัวไว้ด้วยนะ ป้องกันไว้ด้วยนะคะ ถ้าเขาเดินตามคุณเนี่ย เขาจะเสียทุกอย่างไปหรือเปล่า คุณจะเลือกเขาได้ไหม บางทีก็อยากเดินหนีนะคะ เวลาที่เจอเรื่องอะไรยากๆที่มันควบคุมไม่ได้นะคะ ตอนนี้เขาสับสนงงงวยไปหมดเลยนะคะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะจัดการเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นตอนนี้จะจัดการตัวเองยังไงดีนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงไปไม่ถูกเนาะ อะไรที่มันเกิดขึ้นหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดไว้ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ plan ไว้นะคะ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าคุณและเขาไม่มีใครยอมเปลี่ยนนิสัยของตัวเอง พฤติกรรมของตัวเองมันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เขารู้นะว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจทำลงไปเนี่ยมันทำให้คุณเจ็บนะ เขาก็พยายาม move on อยู่เหมือนกัน เขาน่าจะแสดงออกอะไรที่มันดีกว่านี้นะคะ อยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะ อยากได้ยินเสียงคุณ อยากโทรหาคุณนะ แล้วก็รู้สึกเสียใจนะคะ รู้สึกแย่นะ ไม่ได้อยากให้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เรื่องแย่ๆที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเลยนะคะ แต่ก็ไม่อยากวิ่งตามและไม่อยากเป็น chaser แล้วนะ ความรักของเขาที่มีให้คุณเนี่ย มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะ เขารู้สึกได้ว่ามันเหมือนมีแม่เหล็กนะคะ ดึงดูดคุณกับเขานะ เขาพยายามที่จะไม่คิดถึงคุณนะ ตอนนี้พยายามอยู่ แต่อยากอยู่กับคุณนะ อยากอยู่ใกล้ๆคุณนะ แต่ก็กลัว เขายังไม่พร้อมที่จะเปิดนะ ยังอยู่ใน comfort zone ของตัวเองอยู่นะคะ เนี่ยยังไม่อยากออกมาจาก comfort zone ของตัวเองนะคะ ยังไม่พร้อม รู้สึกละอายใจเหมือนกันนะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขานะคะ สิ่งที่มันไม่ค่อยจะโอเคนั่นแหละ ตอนเนี้ยขอเวลาหน่อยนะคะ ให้เขาได้อยู่คนเดียว เขาอยากขอพื้นที่ก่อนนะ ตอนนี้นะ อย่าเพิ่งกดดันเขานะคะ เขารู้แหละว่าเขาทำให้คุณผิดหวัง แต่ I love you นะคะ ยังไงก็ยังรักคุณนะ เขาอยากให้คุณมีความสุขนะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีเขาอยู่ข้างๆคุณก็ตาม คุณคือคนเดียวนะคะ ที่จัดการให้เขาเนี่ยสงบลงได้ ใจเย็นลงได้นะคะ แต่เขาขอพื้นที่ก่อนนะ ให้เขาได้มีเวลาอยู่คนเดียวก่อนนะ คุณคือคนเดียวนะคะ ที่เข้าใจเขาจริงๆนะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่คุณก็เข้าใจเขานะคะ มองตาก็รู้ใจปานนั้นเนาะ คุณสวยมากๆเลยนะคะ ความสวยของคุณเนี่ยมันคือเสน่ห์แรงดึงดูดมากมายเลยแหละ แล้วคุณก็เป็นเหมือนแองเจิลนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของเขานะ มาช่วยรักษาเยียวยาเขา คุณทำให้เขารู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะ เขารู้สึกได้ถึงความรักที่คุณส่งถึงเขานะคะ มันเหมือนกระแสไฟฟ้าเลย ตั้งแต่เขาได้เจอคุณนะคะ มันเหมือนมีแรงผลักดันนะ ให้เขาไปสู่เป้าหมายของเขานะ ขอบคุณนะคะ ที่สอนให้เขาได้รู้จักคำว่ารักแท้ อันนี้บอกว่าฉันทำเพื่อเรานะ คุยกันดีๆนะเธอ จริงจังมากนะ เข้าใจกันบ้าง รักมากมาย ผิดที่ฉันเอง ขอให้ไว้ใจ ขาดเธอไม่ได้ อ้าว แล้วก็เธอผิดนะรู้ตัวไหม เนี่ยคิดอยู่ว่าอันนี้จะออกมาหรือเปล่าออกมาจริงๆ สับสนไหม โทษตัวเองแล้วก็โทษคุณด้วยนะว่าคุณผิดเรื่องอะไร <laughs> ฉันผิดเรื่องอะไร มาดู Oracle นะ แล้วเขาจะบอกว่า แล้วเขาบอกว่า อยากเจอแหละ อยากนัดเดท อยากพูดอยากคุย อยากเจอหน้า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่มันยิ่งกระตุ้นความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ บางคนที่มีประเด็นกันอะนะคะ มันก็เป็นอะไรที่ พ่อแง่แม่งอนกันแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแหละนะ แต่ว่ามันก็เป็นทางเลือกของคุณนะคะ มันก็เป็นช้อยส์ของคุณนะ ว่ายังไงคุณจะเอายังไง กับเขาจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ก็ให้คุณตัดสินใจเอานะคะ แต่เลือกแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองก็พอเนาะ เลือกแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเอง แต่ก็ต้องแคร์ความรู้สึกของคนอื่นด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าฉันจะเอาแบบนี้ฉันอยากได้แบบนี้แต่คนอื่นจะเป็นยังไง ไม่สนใจแบบนั้นไม่โอเคเนาะนะคะ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนาะ นี่ก็คือข้อความของเขาถึงคุณวันนี้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่แบบนี้นะคะ กดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot 911 เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาทุกวันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ